ReadAround เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงตอนนี้แล้วคุณผู้ชมก็คงอยากทราบนะคะว่าเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั้นมีหนังสือเล่มไหนหรือนักเขียนท่านใดที่ติดอันดับหนังสือขายดีบ้างค่ะเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
อันดับที่ สิบ ขบวนการล้มเจ้า โดยกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ เอ เอส ที วี ผู้จัดการรายวัน อันดับที่ เก้า เพอร์ซี่แจ็กสันกับอาถรรพ์ทะเลปีศาจ เขียนโดย ริก ริโอแดน แปลโดย ดาวิด ชาญชัยวานิช อันดับที่ แปด เพอร์ซี่แจ็กสันกับปริศนาเขาวงกต เขียนโดย ริก ริโอแดน แปลโดย ดาวิด ชาญชัยวานิช อันดับที่ เจ็ด ผมจะเป็นคนดี เรียบเรียงโดย ประภัสสรเสวิกุล อันดับที่ หก ลับลวงเสแดง โดยกองบรรณาธิการ Bangkok Books อันดับที่ ห้า กรรมคนล้มเจ้า โดยหมอหน่อย อันดับที่ สี่ บินไปบินกลับขับรถเที่ยว โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อันดับที่ สาม ความทุกข์มาโปรดความสุขโปรยปลายปกแข็ง เขียนโดย ววชิระเมธี อันดับที่ สอง ลบเหลี่ยมไอน์สไตน์ เขียนโดย จอห์นลอย แปลโดยภูลลาภอุทัยเลิศอรุณ อันดับที่ หนึ่ง เพอร์ซี่แจ็กสันกับเทพองค์สุดท้าย เขียนโดย ริก ริโอแดน แปลโดย ดาวิด ชาญชัยวานิช
เอ๊ะคุณศรีนวลคะเท่าที่ดูการจัดอันดับหนังสือขายดีของประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนจะมีหนังสือหลากสไตล์หลายแนวเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าถ้าลองสังเกตดีๆเนี่ยนะคะ จะพบว่าหนังสือส่วนใหญ่ที่ติดอันดับเนี่ยจะเป็นหนังสือที่มีอิทธิพลมาจากภาพยนตร์
ค่ะ
จากละครทีวี
ละคร
หรืออาจจะเป็นหนังสือที่มีการวางแผนในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
ค่ะ
นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
มีเล่มไหนบ้างคะที่ที่
ถ้า คือคือถ้าเราถอยหลังไปเยอะๆหน่อยเนี่ยอิทธิพลพวกนี้จะเข้ามาไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ถ้าไม่รวมแฮร์รี่พอตเตอร์
อ่ะค่ะค่ะค่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์นี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วระดับโลก
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ไม่ต้องพูดค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยอิทธิพลพวกนี้เนี่ยจะมีจะมีเข้ามาเยอะทั้งทั้งเรื่องของการใช้สื่อทั้งเรื่องของการทำมาเป็นละครอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยวงการหนังสือบ้านเราก็จะมีเรื่องของการทำประชาสัมพันธ์กันแบบเป็นธีมใหญ่
ค่ะ
อย่างอย่างอันดับสิบในในสิบอันดับของเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยกลุ่มที่มีอิทธิพลที่ได้เห็นได้ชัดๆเลยก็คือหนังสือกลุ่มเพอร์ซี่แจ็กสัน
ค่ะออกมากี่เล่มกี่เล่มก็ขายดี้ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ซึ่ง ห้าเล่มแล วห้าเล่มแล้วก็ขายดีทุกเล่มห้าตอนนะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะที่คุณศรีบอกว่าน่าจะมีอิทธิพลมาจากภาพยนตร์
ใช่ แล้วก็หนังสือเขาก็ค่อนข้างดีด้วยค่ะ
ค่ะ
สนุก เป็นหนังสือที่สนุก
อ๋อค่ะ
ได้ลองอ่านดูแล้วก็สนุกค่ะ
ค่ะ
อ่านแล้วมันจะติดนะคะแต่ก็จะอยากอ่านเล่มตอนต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ภาพยนตร์เขาก็ฉายประมาณกลางกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ นี่หมายความว่าถ้าสมมติว่ามีซีรีส์ต่อๆมาเนี่ยก็ก็มีสิทธิ์ที่ว่า
มีสิทธิ์ค่ะมีสิทธิ์
มีสิทธิ์ที่จะขึ้นอันดับเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เพราะพอมีเล่มใหม่มาเนี่ยผู้ผู้หนอนนักอ่านที่เคยซื้อเล่มเก่าไปก็จะซื้อต่อก็อยากรออ่านเล่มใหม่ต่อ
อ่าค่ะค่ะ
ส่วนคนที่ยังไม่เคยอ่านเลยแต่เอ๊ะทำไมมันติดอันดับยาวนานขนาดนี้ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยพอชิมแล้วก็ติดใจสิคะก็จะอ่านต่อ
อาจจะไม่เคยอ่านมาเลยค่ะ สงสัย ค่ะ อ่า ค่ะอ๋อมันมีความต่อเนื่องกันแบบนี้นี่เองค่ะ
ใช่ไหมคะ ใช่ใช่แล้วมันก็จะมีผลกระเพื่อมทำให้เล่มแรกๆเนี่ยก็ยังคงขายได้ด้วยซึ่งถ้าเราดูแรงยาวๆออกมาหน่อยเนี่ยเขาก็จะเกาะกันอยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่อาจเล่มใหม่เล่มใหม่ที่ออกวางตลาดล่าสุดก็จะขึ้นไปอาจจะแซงขึ้นไปอันดับหนึ่งได้
ค่ะ อ๋อ
เล่มเก่าก็จะเริ่มถอยลงมาบ้างเลยแต่เขาก็จะเกาะกันอยู่ไม่ไม่ห่างเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ แต่ยังไงก็คือไม่หลุด
ไม่หลุดค่ะไม่หลุด
ไม่น่าจะหลุดใช่ไหมคะ
ระยะยาวพอสมควรค่ะหนังสือพวกนี้จะเกาะกันค่อนข้างยาวค่ะแล้วก็
ค่ะค่ะอันนั้นก็คือมีกระแสมาจากภาพยนตร์
ค่ะ ใช่แล้วมีมีอีกเล่มหนึ่งอย่างไฟอมตะใช่ไหมละครเรื่องไฟอมตะ
แล้ว ค่ะอ๋อคุณวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะค่ะ
ใช่ เนี่ยผมจะเป็นคนดีอันนี้ที่เอ๊ะช่วงหนึ่งจริงๆหนังสือก็เคยวางตลาดไปนานมากแล้วแล้วก็อยู่ๆมาก็มีละครนะคะที่ที่กำลัง on air อยู่ในขณะนี้เรื่องไฟอมตะซึ่งก็มีอิทธิพลที่ทำให้หนังสือที่ชื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมจะเป็นคนดีนะคะแล้วก็เล่มที่เป็นก่อร่างสร้างธุรกิจเพราะ
ค่ะ
เพราะละครเรื่องนี้ก็ทำมาจากเนื้อหาสองเรื่องนี้
ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น ซีรีส์ของของของคุณวิกรมกรมดิษฐ์ก็
อ่า รวมถึงงานอื่นๆของคุณวิกรมด้วยเนี่ยก็พลอยได้รับความสนใจกลับมาอีกครั้งซึ่งถ้าดูชาร์ตตั้งแต่ละคร
ค่ะ
on air มาเนี่ย
ค่ะ
หนังสือเหล่านี้ก็จะขึ้นอยู่ใน rank top ร้อย top สิบ
ค่ะ
top ห้าวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่อย่างเงี้ยค่ะตลอดซึ่งช่วงนี้ก็ไม่ไม่พ้น top สิบ นะคะแล้วก็คิดว่า
ค่ะ
น่าจะมีผลกระเพื่อมไปถึงจนละครจบ แล้วหลังจากละครจบก็คงมีอีกสักพักเล็กๆที่น่าจะดังได้อยู่
ก็ยังมีอารมณ์ที่ยังต่อเนื่องของผู้อ่านอยู่
ใช่ แล้วก็ถ้าสังเกตนะคะก็จะมีอีกอีกอีกนักเขียนหนึ่งนะคะนั่นอันนี้เป็นพระสงฆ์นะคะใครคะคุณย่อมลองลองทาย
นะคะ ค่ะ อ๋อให้ดิฉันเดานี่ดิฉันเดาถูกแง่แง่ค่ะท่านววชิระเมธี
ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะคือเล่มที่ติดอันดับยาวนานหน่อยเล่มนี้เนี่ยเขาก็
ค่ะ ค่ะ
ชื่อความทุกข์มาโปรดความสุขโปรยปลายใช่ไหมคะ
ชื่อไพเราะมาก
ชื่อไพเราะมาก
ค่ะ
เล่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางสำนักพิมพ์ปราณซึ่งเป็นผู้ผลิตหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาตั้งใจ
ค่ะ
ทำมาเป็นมาเป็นจะบอกว่าเป็นของขวัญ thank you <laughs> นักอ่านก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเป็นเล่มที่ตั้งใจทำมาอย่างดีปกแข็ง
ค่ะ
นะคะเนื้อหาอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาที่โอน่าอ่านมากค่ะเล่มนี้น่าอ่านมากแล้วก็นอกจากจะซื้ออ่านเองเนี่ยด้วยราคาเพียงเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ ค่ะ โอ้ราคาถูกมาก
มันก็จะเหมาะกับการซื้อเป็นของขวัญได้ด้วย
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันได้ความรู้แล้วก็เคล็ดลับดีๆหลายอย่างจากการที่คุณศรีนวลมาพูดคุยเรื่องการจัดอันดับหนังสือขายดีนะคะในฐานะที่คุณเป็นผู้อ่านคุณก็น่าจะได้เห็นหนังสือหลากหลายแนวแล้วก็กระแสของหนังสือแต่ละช่วงค่ะและสำหรับท่านที่เป็นนักเขียนเองนะคะก็น่าจะได้เห็นแนวทางอะไรหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะและแน่นอนที่สุดนะคะทุกสัปดาห์แรกของเดือนในรายการของเราคุณศรีนวลก็จะมาอัปเดตอันดับหนังสือขายดีให้ฟังกันค่ะสำหรับวันนี้เวลาในรายการหมดลงแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ